ดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้สายๆพรุ่งนี้สายๆออกไปนะฮะ ก็วันนี้ก็คงมาทักทายกันเช้าๆในฐานะที่เฟซเปิดนะครับเฟซเปิดแล้ว ก็ ขี้ล่ายเหมือนเดิมนะครับ ใส่หมวกมันก็ยังไม่ได้ดูดีขึ้น เป็น คนอย่างเรา คนอย่างเขาเนี่ยคนขี้เหร่เนี่ย ไม่เหงาเพื่อนเยอะ ใครๆก็ต้องการคนขี้เหร่อะรู้เปล่า เขาไปกันหมากันแมว นะครับแต่คนหล่อเหงา โอ้ยเหงา โสด <laughs> โอ้ย หล่อทุกอย่าง หล่อไปหมดไม่หมดติหล่อมันไปไม่หมดหล่อมันอยู่กับมันนั่นแหละ ไอ้ขี้เหร่อย่างเรา เนี่ย
You melt the ice
หล่อไปหมด
behind my stone cold eyes.
<laughs> ขี้เหร่ จนผีกลัว
I turn to ashes, but only just sometimes.
เจอกันนะครับ 4 โมงตี 5 เช้าแล้วเจอกันนี่ สงสัยจะเอาให้ครบ
Inhale your smoke, but you still act surprised.
200แล้วมั้งเนี่ยวันนี้ <laughs> แล้วเจอกันนะครับ นะฮะ
It's not my fault when we end up capsized.
เดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆ ออกไป ไป เดินดูอะไรสวยๆ
You call me crazy now,
นะครับ สวัสดีครับ
but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing?